แฟนผู้ชายซาดิส
อืม
มีเซ็กชอบกัดจนตัวแดง
อืม
อืม
เขียว แต่ถ้าบอกว่าเจ็บเขาก็จะบอกเขาก็จะยอมหยุด
อืมอืม
ซึ่งบางครั้งเราอยากให้แฟนมีความสุขเลยทนค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะจะทำยังไงดี มีทางแก้ไหม เพราะเขาเพิ่งจะเป็นมาได้ประมาณแค่
อืม
1-2 ปีนี้เองค่ะ
โอ
แค่1 ถึง
้
2
ก็นานเป็นปีเลยนะคะ
เอ้า ตอนแรกนึกว่าจะ1
คุณหมอ
ถึง 2 เดือนนี่เป็นมานาน
ครับ โดนมา700 กว่าวันแล้วครับเนี่ย
นี่ไม่ใช่แค่แล้วฮะ
ผู้หญิงก็อดทนมากเลยให้คุณหมอให้นิยามคำว่าซาดิสหน่อยค่ะว่า
ครับ
ซาดิสคือจะต้องเป็นฝ่ายที่ตบตีทำร้ายหรือว่าด่าว่าคู่นอนของตัวเองให้เขาเจ็บปวดทางด้านร่างกายและจิตใจแล้วผู้ชายคนนั้นถึงจะตื่นตัวทางเพศ
อะไรคือซาดิส ค่ะ อืม
ได้ความสุขทางเพศจากการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวด
ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่เจ็บปวดหรือว่าไม่ทุกข์ทรมานเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
การมีเพศสัมพันธ์ก็จะไปเรื่อยๆ มันก็มีได้แต่เขาจะบอกว่ามันไม่เต็มปากเต็มคำมันไม่ถึงอกถึงใจผู้ชายที่เป็นซาดิสแล้วมาแต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นคนทั่วๆไป
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็อย่างนี้ก็จะมีปัญหา
น่าสงสารผู้หญิง
ค่ะ
จริงๆแล้วผู้ชายที่ซาดิสเนี่ยจะเหมาะสมกับผู้หญิงที่เป็น
มาโซคิส
มาโซคิสก็คือจะต้องถูกตบตีทำร้ายถูกทารุณกรรมถูกด่าว่าให้ตัวเองเจ็บปวดและถึงจะตื่นตัวทางเพศ
โอ
ถ้าอย่างนี้ถือว่าผิดปกติแต่สองคนนี้อยู่ด้วยกันไม่มีปัญหา
้ ค่ะ
อย่างนี้
ถือว่าจับคู่ถูกแล้วมีความสุขแล้ว
ฮะ บุพเพสันนิวาส
กำลังจะบอกว่าเขาไม่น่าจะเปลี่ยนได้
ไม่เปลี่ยน
ถ้าเกิดเราทนไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องเลิก
ไม่ฮะอาจจะมีทางออกอย่างอื่นได้เช่นคนนี้ผมก็คิดว่านอกจากเรื่องของทางเพศเขาก็มีความรู้สึกเมตตาคือก็ยังรัก
ค่ะ ค่ะ
คือแค่ไหนที่คุณยอมรับได้เพราะว่าถ้าเจ็บมากไปเนี่ยผู้ชายเขาก็เรียกว่าประนีประนอมกันมากขึ้น
ค่ะ
มันจะทวีคูณขึ้นไหมครับความรุนแรง
ค่ะ
ส่วนใหญ่มักจะมีลักษณะว่าได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวา
ถูกไหมครับ
เหมือนตอนนี้แค่กัดแต่อนาคต
คือ ถ้าคุณยอมนะครับ
มันจะรุนแรงขึ้น
พอต่อไปมันจะไม่ใช่แค่กัดแล้ว
ค่ะ
อาจจะต้องถูกตบตีพอตบตีแล้วเรายอมตลอดพอต่อไปก็อาจจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือ
ตบตี เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่คุณผู้หญิงควรจะทำก็คืออะไรครับควรจะ
อืม
ต่อรองได้ว่า
เบรกเลยเจ็บแล้วค่ะเจ็บแล้วพอเบาๆนะคะ ขบๆนิดๆเล็มๆหน่อยๆเจ็บแล้วค่ะเจ็บแล้วค่ะ อีเจ็บหรือว่าคลางด้วยความเจ็บปวดเพื่อเป็นการหลอกเขา เจ็บเจ็บอีแค่อีคือ
แต่ว่าผู้หญิงก็บอกว่า
นี่พูดจากประสบการณ์ล้วนๆเลยนะเนี่ย
ผมดูหนังญี่ปุ่นมาคุณหมอ
เหมือนจะเจอผู้หญิงหลายรูปแบบ
เขาจะแบบว่าตะโกนมาแล้วผู้ชายก็จะเล้าใจ
ค่ะ
อืม
ว่าอุ๊ย
อา
ฉันได้ทำความเจ็บปวดให้ผู้หญิงแล้ว
อ่า เป็นการเส
ฉันมีความสุข
อืม
แสร้ง
ใช่
ซึ่งโอเคคือถ้ามันแค่ไม่กี่ครั้งมันพอยอมรับได้แต่คุณจะเสแสร้งอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเหรอครับ
อืม ค่ะ แล้วมันจะเป็นความสุขของตัวผู้หญิงเองหรือเปล่าด้วยค่ะ
กลายเป็นว่าเราก็เป็นเครื่องมือในการระบายความใคร่ของเขาอะซึ่งผมคิดว่าเซ็กในคู่สมรสในคู่รักมันควรจะเป็น
อืม
make love ที่เป็นเรื่องดีๆที่เราได้สื่อสารความรักด้วยภาษากายที่ลึกซึ้งต่อกัน
แฮปปี้ทั้งคู่ โอ้โหไพเราะจริงๆ
ค่ะ แล้วจะแก้เรื่องของปัญหาที่ว่าเกิดความรุนแรงตรงนี้ขึ้นมาได้ยังไงบ้าง
คืออย่าให้มันรุนแรงมากกว่านี้
ครับ
ค่ะ
ถ้าอะไรที่เราไม่ยอมและฝืนใจมากจบแค่นี้พอ
ทนเท่าที่ทนได้แต่อย่าไปทนมันมาก
ผมคิดว่าในที่สุดความรักความเข้าอกเข้าใจเป็นสิ่งที่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
อย่าไปยอมมากเกินไป ครับ
อือฮึ